สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้พาทุกท่านมาอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อนะคะ มาชมรถไฟฟ้าสายสีแดงนะคะ เข้าเทียบท่าสถานีบางซื่อกันนะคะ เสียงค่อนข้างดังนิดนึงนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามค่ะ มีอะไรผิดพลาดต้องกราบขออภัยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ